สวัสดีครับ มาพบกับคลิปงาน DIY กับช่อง Wanna Channel อีกสักคลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นการนำเสนอวิธีการติดตั้งไฟวิ่งไฟเลี้ยวนะครับ ไฟวิ่งไฟเลี้ยว กับรถ ดีแม็ก 2020 นะครับ จะติดไว้ตำแหน่งตรงหลอดไฟนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีการติดตั้งเราก็ต้องทำการปลดปลั๊กของไฟเลี้ยว แล้วก็ปลั๊กของไฟตัดหมอกนี้นะครับ ที่อยู่ข้างใน เพื่อจะดึงสายไฟขึ้นมาทำการต่อสายไฟวิ่งไฟเลี้ยวนะครับ ตำแหน่งปลั๊กเขาจะอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ จะมีปลั๊กสีขาวครับ แล้วก็ปลั๊กสีน้ำเงินดำนะครับ แล้วก็ตัวล็อกสายไฟ ทั้งหมด 3 จุดนะครับ ที่เราจะต้องทำการดึงออกมานะครับ บริเวณปลั๊กเขาจะมีที่บีบแล้วก็ดึงออกได้นะครับ บีบตรงนี้นะครับ บีบแล้วทำการดึงได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ 3 ตำแหน่งนี้นะครับ ก่อนจะถอดสายไฟขึ้นมาแล้วก็มาทำการถอดกระจังหน้าข้างบนออกก่อนนะครับ ก็วิธีถอดกระจังหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ ถอดรอบนี้รอบที่3แล้ว
นี่ก็เห็นแล้วมั้ง
ย่าถือสายไฟไว้ก่อนเหมือนเดิมถอดกระจังหน้า
ปู่ใช้ไฟเลี้ยวแบบนี้มาใช้นี่เพื่อให้เห็นชัดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะไฟเขาข้างหน้าผมว่ามันมีมาแค่ตำแหน่ง
รู้สึกว่า
ดวงเดียวข้างหน้ากับตรงมุมกระจก
เล็กไปหน่อย
ผมว่ามันเล็กไปหน่อยกลัวรถเขาจะมองเห็นไม่ชัด
ต้องใช้ไฟเสริมนะคะ
ใครจะติดตั้งก็ทำตามได้เลยนะครับ ทำไม่ยาก
ติดแล้วสวยด้วยนะ
ออกไว้ก่อน โอเค นี่นะครับ ทำการปลดปลั๊ก นี่นะครับ ปลั๊กไฟเลี้ยว บีบตรงนี้นะครับ เนี่ย บีบ แล้วจะมีที่ให้บีบนะครับ บีบแล้วก็ดึงออกมาเลยอย่างนี้ครับ เนี่ยหลุดแล้ว ส่วนตัวข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ ตัวข้างล่างนั้นก็จะมีตรงนี้ให้ง้างนะ อย่างนี้ครับ ง้างแล้วดันลง เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมดึงขึ้นมาแล้ว มันก็จะเป็นเนี่ย ขึ้นมาทั้งเส้นเลย อันนี้คือขั้วไฟเลี้ยวนะครับ ตำแหน่งที่เราจะใช้ต่อสายไฟวิ่งนะครับ จะมีรูสองรูนะครับ เนี่ยรูสองรู
รูเสียบปลั๊ก
รูเสียบ สายไฟเราจะเอาสายไฟเสียบ อันนี้ก็สีดำก็ต่อกับ ขั้วลบนะครับ อันนี้ขั้วบวก สีน้ำเงินขั้วบวก ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ก่อนทำการต่อเราก็ต้องไปหาสายไฟนะครับ เส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ผมไปเอามาจากสายไฟของเมาส์คีย์บอร์ดไอ้ที่มันพังแล้วนะครับ ผมแกะเอาข้างในมันมา
ถ้าไม่มีก็ไปซื้อได้ไหมคะ
ถ้าไม่มีก็ไปซื้อได้นะครับ มีตามร้านพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกขายสายไฟครับ นี่นะครับ เราก็มาทำการ ต่อสายไฟนะครับ นี่ปอก กล้องซูมๆไม่ชัดเลย เห็นยังครับ นี่นะครับ เนี่ยเสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็ร้อยสายไฟออกมาทางนี้นะครับ
สอดเข้ามาใต้ท้อง
ใช่แล้วก็ เส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกัน นี่นะครับ สีดำ
ก็เสียบเข้ารูปลั๊ก
เสียบให้แน่นๆนะครับ
เสียบเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา
เสียบแน่นๆ
ทางเดิม
เนี่ยไม่ใช่เราสอดเข้าไปแล้วไม่ต้องดึงหรอก นี่ไง
ไม่ต้องดึงสีแดงนั่น
เนี่ย
เรียบร้อยพันเทป ไหนผ้าเทปเธอ
นี่นะครับ นี่อย่างนี้ แล้วเราก็พันผ้าเทปตรงนี้แค่นี้นะครับ เนี่ย แล้วเราก็ไปยัดใส่ที่เดิม แล้วพันผ้าเทป ทำเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ พันผ้าเทปเอาแค่พออยู่ เผื่อเราแกะ เผื่อแกะออก <laughs> นี่นะครับ นี่เราก็เอาไปเสียบ เข้าที่เดิมเขา แค่นี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก เข้าที่เดิมแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ต่อ สายกับไฟวิ่งได้เลยนะครับ นี่ ต่อ ผมก็จะมาทำการต่อไฟวิ่งไฟเลี้ยวนะครับ สีเหลืองนี่คือขั้วบวก สีดำนี่คือขั้วลบนะครับ นี่สีเหลืองนี่ ส่วนสีแดงนี่ไม่ได้ใช้นะครับ สีแดงนี่เป็น ของไฟหรี่นะครับ ไฟเดย์ไลท์ครับ เราก็พันเก็บไว้ นี่ครับ ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้ว นี่ติดแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ติดแล้ว เราก็จะไปวางตามแนวไฟนะครับ เราจะต้องเก็บสายไฟ รู้สึกจะติดกระจังหน้า เดี๋ยวผมถอดกระจังหน้าออกด้วยก่อน กระจังหน้าก็ถอดเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็นี่นะครับ เขาจะมีกาวเราก็ลอกกาวออกนะครับ เราก็จะลอกเนี่ยเขาจะเป็นกาวสองหน้านะครับเขาจะมีมาให้
มันจะมีหัวปิดอยู่นะคะ
ดึงออกนี่ครับ ดึงหัวปิดออกก่อนแล้วก็
ก็จะ
ลอกกาวออกนะครับ มันเป็นสองหน้านะครับ ลอกแถบสีฟ้าออกอย่างเร็วนะครับ เหลือไว้แต่กาวข้างในนี่อย่างนี้นะครับ
ก็จะเป็นแถบขาวค่ะ
ครับ ลอกออกเลยนะครับ นี่ก็ วางลงไป วางลงไปนะครับ ตามขอบไฟนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เกินไม่เป็นไรนะครับ เกินแล้วก็ เสียบเข้าไปข้างในเลยครับ โอเค นี่ จัดให้ เรียบร้อย นี่นะครับ ติดตั้งแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ให้เปิดไฟเลี้ยวไว้เนี่ย
นี่นะครับ
แต่ว่าจ้าจนไฟเนาะ
ยาวถึงนี่เลยนะครับ ยาวสุดเลย นะครับ
สามารถกินได้เนาะ
การเดินสายไฟ เดินนี่ใช้เคเบิลไทรัดตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมเอากาวสองหน้ามาแปะ ตัวกล่องมันไว้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ เดินตามแนวนี้ครับ นี่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เหมือนกันครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็ใส่กระจังเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ เริ่มทำการประกอบ ทุกอย่างเข้าที่เดิม ใส่นี่กัน ไม่ใช่ ชื่อ ความเรียบร้อย นี่นะครับ เท่ากันทั้งสองฝั่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิปงาน DIY ไฟวิ่งไฟเลี้ยว ดีแม็ก 2020 นะครับ ทำตามได้ง่ายๆนะครับ แบบไม่ต้องตัดต่อสายไฟ นี่นะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเขาจะ กระพริบแบบนี้นะครับ นี่ ของผมวิ่งสุดนี่เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง Wanna Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.